ฮัลโหลขณะนี้จะตี 1แล้วนะครับ เรากำลังจะรอขึ้นเครื่องไปไต้หวันแบบไม่มีเจ้าอ้วน จะสุกไหมติดตามด้วยนะคะ ฮายตอนนี้เราอยู่บนรถบัสที่จะพาเราเที่ยวทริปนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าที่แรกที่จะไปคือที่ไหน ตามมานะ ทุกคนคะตอนนี้บีอยู่ที่โรงแรมที่ทัวร์เขาพามาแวะกินข้าวเช้ามื้อแรกนะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารมื้อแรกที่ไต้หวันกันโอ้ยแบบไม่มีเจ้าอ้วนนะอาหารการกินมันไม่สมบูรณ์เลยอ่ะ เดี๋ยวไปดูอาหารมื้อแรกของบีนะครับวันนี้ เหลือพรึบพรับเหลือเต็มโต๊ะไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวต้องนั่งรถไปสุริยันจันทราต่อนะ โอเคแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในหมู่บ้านสายลุงนะ เป็นแบบสีสี เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกกัน ถ่ายบรรยากาศเอาไว้ และนี่ก็คือแบบหมู่บ้านสายลมนะคะ เดี๋ยวพาเดินดู สายลมยังไงวะในพื้นก็เป็นสีสีมีสนามเด็กเล่น กำแพงสีสีลายลาย นี่ก็บรรยากาศข้างนอกของหมู่บ้านสายลมวิลเลจเอ้ยสายลุง บ้านสายลุง เอ้ยฝั่งนี้น่ารัก ไปถ่ายรูปกัน ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปกินข้าวกลางวันกันนะคะ ก่อนที่จะไปล่องเรือที่ทะเลสาบสุริยันจันทราเดี๋ยวมีเรื่องเล่าจากไกด์ให้ฟังด้วยว่ามาเจอทะเลสาบนี้ได้ยังไง เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังตอนถึงทะเลสาบแล้ว แต่ตอนนี้ เดินไปกินข้าวก่อน ต้องเดินตามกลุ่มให้ทัน โอ้เข้ามาในร้านมื้อกลางวัน สิ่งแรกที่เจอคือไข่เจียว รอดตายแล้ว ดูวิวข้างหลังข้างหลัง เอ้ย โอ้ยมื้อนี้ค่อยมีความดีงามหน่อย กุ้งครับ ปลา กินแล้วนะ อิ่มแล้วทุกคน มื้อกลางวันค่อนข้าง enjoy ร้านนี้เลย ป้ายแดงๆแป้แดม ใครมาซานมูเรก็ลองทานร้านนี้ได้นะคะ เป็นอาหารพื้นเมือง รสชาติดี ปลาสด กุ้งสด อร่อย พกน้ำจิ้มซีฟู้ดมาจะฟิน ฟินกว่าเดิม เดี๋ยวเราจะไปลงเรือแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่า กลางทะเลสาบจะเป็นยังไง เขาปลูกหญ้าไว้กลางน้ำด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เพื่อที่จะให้สัตว์ทะเลเนี่ยมีที่หลบแดด แล้วก็ เป็นที่อยู่อาศัยมาวางไข่ข้างใต้ได้ เป็นการอนุรักษ์นะคะ ปลาที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบนี้เนาะให้มันแบบมีที่วางไข่แล้วก็ไม่ตายไปเพราะแบบว่าโดนแดดร้อนหรือว่าแบบไม่มีที่พักนะ เพราะว่าว่ายกลางทะเลนานๆมันคงจะเหนื่อยอะไรเงี้ย มันก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านที่นี่ที่แบบว่าค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็แบบใส่ใจสุดๆเลย ระหว่างที่รอขึ้นเรือนะคะ เดินเล่นน่ะแอบดูเรือชาวบ้านเขาก่อน แหม น้ำใสมาก น้ำใสเหมือนแบบเขื่อนเชี่ยวหลาน <laughs> แต่บรรยากาศมันคนละอย่างกัน แต่ว่าที่นี่แบบเรือค่อนข้างเยอะ เรือใหญ่ ไม่เหมือนเชี่ยวหลานจะเป็นเรือชาวบ้านเล็กๆเนาะ บรรยากาศความรู้สึกมันก็แตกต่างกันนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนเรือแล้วนะคะ ที่อยู่กลางทะเลสาบสุริยันจันทราเดี๋ยวเราจะล่องเรือออกไปกลางทะเลสาบกันนะ ก็อย่างที่ไอบอกว่ามีเรื่องจะเล่าให้ฟังก็คือไกด์อ่ะเขาเล่าให้ฟังว่าแบบการที่มาเจอทะเลสาบอันเนี้ยเป็นเพราะว่าแบบมีชาวเผ่าเผ่าหนึ่งเขาวิ่งตามกวางสีขาวตัวใหญ่มา แล้วก็กวางเนี่ยวิ่งหนีมาจนเจอทะเลสาบอันเนี้ยชาวบ้านเขาเห็นว่าเฮ้ยมันมีแม่น้ำมันมีแบบแอ่งน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งมันมีความสมบูรณ์มากเขาก็เลยย้ายครอบครัวมาแล้วก็ตั้งรกรากกันอยู่ที่นี่นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของชาวเผ่าที่ตั้งตนว่าชาวเผ่าเศร้า นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ คนที่เป็นชาวเผ่าเศร้าแท้ๆในไต้หวันเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ200คน รัฐบาลเขาก็เลยแบบประมาณว่า ให้รณรงค์ให้ผู้หญิงเผ่าเศร้ามีลูก แล้วก็ถ้ามีลูกเนี่ยจะได้เงินด้วย สาวไทยแก้มแดงเนี่ยแคมเปญรัฐบาลไทยควรจะสนับสนุนเงินนะคะ ไม่ใช่วิตามินและแล้วตอนนี้นะคะ เราก็ขึ้นเรือมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะของเกาะ เสม็ดเสร็จทุกลาย หรือเกาะเกร็ด ไม่ใช่ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าค่ะ เขาเหมือนว่ามีวัด
ขึ้นละกันไหนๆก็มา
เขาน่าจะแบบ feel แบบนั่งสมาธินะคะ เป็นการฝึกจิต อันนี้ไกด์แนะนำว่าพอเดินขึ้นไปไหว้พระเสร็จแล้วให้แวะลงมากินไข่ใบชา เดี๋ยวจะลองชิมดู นี่ขึ้นมาถึงแล้วดูวิวจากข้างบนกัน นู่นนู่นนู่นตรงนู้นเห็นตึกสูงๆไหมนั่นคือที่ที่เรานั่งเรือมา ขึ้นมาก็จะเจอกับวัดนะคะ ขอฟังแป๊บ อ๋อ อันนี้เป็นแบบว่า มุมถ่ายรูป เป็นหินที่เป็นรูปแกะสลักนะคะ เป็นรูปพระ น่าจะไม่ค่อยเห็น ซึ่งเขาต่อแถวถ่ายกัน แต่บีคงไม่ได้ต่อแถวเข้าไปนะคะ ทุกคน โอเค รู้แล้วทุกคนวัดที่พาเดินขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ เราก็ไม่รู้ขึ้นมาแบบโดยความไม่รู้ว่ามันคือวัดอะไร แต่จริงๆเรามันคือวัดพระถังซัมจั๋ง และหินที่เราถ่ายไปเนี่ยน่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับพระถังซัมจั๋งเหมือนกัน ไหนดู The Scene View of Sun Moon Lake นะคะ ก็จะบอกว่าตรงนี้ที่เรายืนดูอยู่เนี่ย เราเห็นอะไรบ้าง เมาร้าน Mountain นะ ก็คือนู่นเลย ตรงตึกสูงๆนะเห็นไหม เมาร้าน Mountain ชุยชีเพอก็คือท่าเรือตรงนี้ที่เราขึ้นมา เกาะเล็กๆตรงนี้คือลาลูไอแลนด์ เมื่อก่อนอดีตเนี่ย คนเคยขึ้นไปได้นะ แต่พอดีว่ามันเกิดเหตุอะไรสักอย่างไกด์เล่าให้ฟังแต่บีจำไม่ได้อะ ก็เลยทำให้คนขึ้นไปบนเกาะนี้ไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังแบบถมใหม่อยู่กำลังเดินลงนะคะ อันนี้คือทางเดิมที่เราเดินผ่านมาเลยนะ ก็จะร่มรื่นหน่อย เป็นป่าเขา ทางเดินก็เดินง่ายค่ะ เป็นบันไดสะดวก แล้วก็นี่ข้างทางเมื่อกี้ที่เขานั่งสมาธิกันอยู่นะคะ ตอนนี้เขาลุกขึ้นมาละ เดี๋ยวอาจจะเดินลงไปหา ไข่ต้มใบชาที่เขาบอกว่าอร่อยนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดู ถ้าหาเจอนะ เอาใจช่วยด้วย ขอให้หาเจอ ได้มาแล้วค่ะ ไข่ต้มใบชา นี่นี่นี่ ร้อนใช่ละ เดี๋ยวปอกข้างในให้ดูนะ ข้างในก็เป็นแบบสีแบบดำๆ เหมือนไข่พะโล้โอ้ยร้อน มีกลิ่นอ่ะ เฮ้ยอร่อย เค็มๆหน่อยๆ เหมือนไข่ปิ้งแล้วก็ต้มซอสก็คือแบบพร้อมกินได้เลย ลูกละ13 เหรียญค่ะ ประมาณนั้น 15 บาท ตอนนี้เราข้ามเรือกลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นบัสไปที่วัดเหวินหวูกันอีกที่หนึ่งนะสำหรับวันนี้เป็นวัดที่มีแบบว่าเทพเจ้ากวนอูกับขงจื้ออยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวัดจะสวยงามขนาดไหน แล้วก็ทริปนี้เราจะเจอซากุระไต้หวันหรือเปล่า ปะ วัดเหวินหวูนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าวัดเหวินหวู ตรงข้ามเนี่ยจะเป็นสุริยันจันทราเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าพอข้ามฝั่งเข้าไปเนี่ย ก็คือวัดเหวินหวูข้างในเนี่ยจะมีสิงโตยักษ์2ตัว ซึ่งตัวหนึ่งเนี่ยมีมูลค่าถึง1 ล้านเหรียญไต้หวันเลยนะ ไปดูกันว่ามันจะแบบ1 ล้านเหรียญมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน นี่ไง ภายในวัดนะคะก็จะเป็นที่อยู่ของแบบว่าศาสดาขงจื้อก็จะมีรูปปั้นให้สักการะเนาะรวมถึงเทพเจ้ากวนอูด้วยนะคะขงจื้อเนี่ยก็เป็นเหมือนเทพแห่งสติปัญญานะคะส่วนกวนอูเนี่ยก็เป็นเทพแห่งความซื่อสัตย์นะคะ เดี๋ยวบีจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง วิธีการไหว้เนี่ยก็คือเข้าทางประตูด้านขวาเอาธูป2ดอกค่ะจุดออกมาไหว้เทพเจ้าฟ้าดินก่อนปักธูป1ดอกแล้วกลับเข้าไปไหว้กวนอูข้างในพร้อมขอพรอีก1ดอกค่ะหลังจากนั้นก็คือออกทางประตูทางด้านซ้ายนะคะ ข้างบนจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สามารถเดินขึ้นไปโยนเหรียญได้ เทพเจ้ากวนอู ยังมีซากุระเหลืออยู่นิดหน่อยนะให้พอเห็นกลมแกลม น่ารักดี ฟืบตัดมาที่สิงโตตัวละ1 ล้านเหรียญไต้หวัน เรากำลังจะไปกินมื้อเย็นกันนะคะ วันนี้เป็นชาบู ชาบูชาบู ชิ พี่ไกด์บอกว่าเป็นบุฟเฟ่ต์แต่ว่าเดี๋ยวไปดูว่าร้านอยู่ตรงไหนแต่ว่าอันนี้เราออกมาแบบไม่ได้อยู่ในไทเปนะเป็นเมืองของสุริยันจันทราชื่อเมืองอะไรนะทงไท ไทจงชื่อเมืองว่าไทจงค่ะเดี๋ยวไปดูว่า มาไทจงเนี่ยเขากินบุฟเฟ่ชาบูกันร้านไหน ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านชาบูแล้วนะคะ ชื่อร้านว่าชาบูชาบู <laughs> ตอนนี้กำลังรอเข้าไปอยู่ก็เป็นบุฟเฟ่นะ1คนก็คือ1หม้อเหมือนชาบูชิเลยบอกแล้วมีขนมด้วยเมื่อกี้แอบเข้าไป survey ข้างในมามีขนมเค้กมีพุดดิ้งมีมาการอง คือยังไม่เห็นของคาวดูแต่ของหวานก่อนแต่เดี๋ยวเข้าไปข้างในเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะว่ามีอะไรให้กินบ้าง All include นะครับทานได้หมดเลย อันนี้คือที่ตักมานะ ใส่เลยละกันอย่ารีรา นี่คือแบบ ชาบูที่เราทำ
หอมเลยเนาะ
มันเป็นร้านที่ทัวร์พามาถ้าจะมากินนี่ควรพกน้ำจิ้มมาคือของมันเยอะเว้ยแต่ว่าน้ำจิ้มมันแย่มาก น้ำจิ้มมันประมาณแบบ เกือบ10 อย่างให้เราเลือกมิกเอาเอง อ๋อเหรอ เจ้าอ้วนอยู่ไหนอ่ะคิดถึงเจ้าอ้วนอ่ะ แต่ว่าได้มากินที่ตักมาทั้งหมดไม่หมดน่ะ ทำไมมันไม่ต้องมาโดนกินอะไรแบบเนี้ย ออกมาแล้วนะคะสำหรับร้านชาบูชาบูที่จงไถ่
ไทจง
ไทจงที่ไทจง
อร่อยแค่เนี้ยชาบูแม่อร่อย
ดีที่แบบไอติมเยอะเนาะนอกนั้นไม่มีอะไรดีเลย เดี๋ยวไปเดินตลาดดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนช้อปปิ้งค่ะ ของเมืองไทจง จงไถ่ไทจงตอนนี้กำลังแบบบ้าคลั่งมากของในร้านคือน่ารักมากๆอ่ะแล้วก็รองเท้าก็แบบเหมือนแบรนด์ปกติทั่วไปแล้วราคาถูกมาก รองเท้าถูกมาก ค่ะช็อปแบบคือดีดีค่ะ ระหว่างทางเราจะได้กลิ่นเต้าหู้เน่านะคะ ทอดมาแบบเหม็นมาแต่ไกลของกินก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะตรงนี้เป็นพวกน้ำซะส่วนใหญ่ สนุกมากตอนนี้เราอยู่ในเซเว่นค่ะ เดี๋ยวซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปอวดที่ห้องดีกว่า